และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยดู แต่ skin ไหมพี่ตัวนี้น่าจะจัด แหละ คิดว่า เอากู warp เลยไม่สนใจใจดีอะ warp ขึ้นที่สูงไว้ก่อน เข้าไปที่หัวก่อนเลยหนึ่งที ล่วง ด่านเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน ทำไมไม่ขึ้นโหลดดอกสมัคร ID ก่อนครับเอ้ยไปเชื่อมมาเชื่อม ID ก่อน skin อีโมริไม่ skin ก็โมริเดิมนี่แหละแต่ว่ามันเปลี่ยนนิดเดียว skin ไอ skin ที่เป็นกระต่ายของหุ่นเพียวๆอ่ะ เปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนแบบแทบไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ เครื่องก่อนเครื่องแรงจัด ไปไหนแล้ววะ ซ้ำดีกว่า เพื่อความเอ้ยใครอ่ะ เฮ้ยไปไหนวะ ยังไง กดเข็มใช่ครับมันกดเข็มให้เพื่อน ซ้ำอยู่ดีไม่สนใจ เทรดเฟดเหรอ เทรดอีกรอบดิเจ๊ก เจ็ดแม่มาหน่อยคนนึงมาเทรด <laughs> เนี่ยดูดิทุกคนผมจะสู้ยังไงเวลามันใส่เทรดเฟดเยอะขนาดเนี้ย ดูเอาครับ ว่าต้องมีกันว่าต้องมีอีกเหรอไอ้ระบบการซ้ำเนี่ย ผมแขวนคนนี้มา5 ทีแล้วครับยังไม่ตายเลย กดไลค์เทรดเฟด มึงดู เวอร์ไม่รอดเลยจะใครจะทำได้ใช่ โอ้โหยังวิ่งช้า พวกมึงเท่าไหร่กันอะช่องแชทอะ 95% คือมันต้องเยอะแล้วดิใช่ปะมันคือถือว่าเยอะปะ เยอะไอ้สัตว์
Do you feel that?
โดน สัตว์นี่มันตลกละ จานชอบแขวนเลยด้วยถ้าไม่นับเรื่องออกหลุม อ๋อแต่มันนะ รีเจน140 ชั่วโมง 88% เนาะ
Oh, yeah.
กูว่าแค่ 80% นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วปะ ไม่ใช่หรอ ผมว่าแค่ 80% นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องผมว่าไม่ต้องใส่ใจหรอกไอ้แค่มันก็แค่แบบ คือ kill rate อ่ะมันนับแค่ว่ามึงอ่ะเล่นรัดกุมแค่ไหนเว้ย กูอาจจะเล่นรัดกุมเยอะไปหน่อย จริง อุ้ยเชี่ยคือ skill play อาจจะเล่นดีก็ได้แต่แบบว่ามึงไม่ได้แบบไม่ได้สนใจจะซ้ำอะไรขนาดนั้นอ่ะใช่ไหม kill rate มันแค่แบบ ผม wind walk 20 ชั่วโมง 46% โดนออก2ตลอดก็ไม่แปลกตัวละครมันก็เป็นแนวๆนี้แหละ หย่อยผมเล่นมา76ชั่วโมง60มันอ๋อไอที่มันขึ้นมาตัวแรกอ่ะคือมันตัวที่มันจะเป็นตัวละครที่เรา คือมันคือตัวละครที่เราเล่นไปเยอะสุดถูกไหมใช่ไหม อ้าวขวานกูไปไหนอะ
There is no escape.
แล้วมึง main หย่อยเหรอทำไม main killer พวกมึงแต่ละคนมันแปลกๆวะทำไมมันเป็น wind walk กับหย่อยวะมึงไม่เล่นตัวที่มันแบบว่าเซอร์เริ่มบึ้มบั้มหน่อยวะอ๋อขวานกูอยู่นี่ ทำไม main killer พวกมึงเป็นไอหย่อยกับ wind walk ว่ามึงดูช่องกูจริงปะเนี่ยฮัลโหล
D เบนซ์
ไม่ครับผมแค่ชอบดูพี่ไม่ได้เล่นเกมนี้ครับ55
ขอบคุณใน donate 20ผม anonymous ไม่ครับผมชอบดูพี่ไม่ได้เล่นเกมนี้ครับอ๋อหมายถึงอันนี้คือหมายถึงคนไหนอะ
It will end soon.
ผมไม่มีตังค์ซื้อตัวโอเค หายไปไหนมาผมเกือบหนีนอนแล้วมันยิงเน็ตกูไอ้เหี้ยเซอร์เกมตะเกีย กูเคยเป็นบ่อยมากจริงๆไอสถานการณ์แบบเนี้ยกูเป็นบ่อยมากนะเว้ยเวลากูฆ่า4เกมตึงๆอ่ะมันจะเป็นเฉพาะเกมตึงๆนะ เวลากูฆ่า4อ่ะแล้วพอกูไปอุ้มคนสุดท้ายอ่ะแล้วมันจะเป็นเฉพาะตอนไปอุ้มคนสุดท้ายนะพออุ้มปุ๊บมันจะหลุดเลย กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรมันใช้ เรียกว่าอะไรมันใช้จิตมันใช้กายสัมผัสกับกูหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้กูงงมากเลย
There.
เช็ค killer ตัวไหนเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเอาลิงก์ให้ครับ Nerf ไหมอ่ะตัวนี้ nerf ครับ nerf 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 add-on nerf add-on ความสามารถหลักน่าจะไม่ได้ nerf นะ wind walk หาคนสุดท้ายง่ายกว่าใบเยอะใช่แต่ถ้ามึงเจอคนเล่นเป็นมันไม่ได้อะเด wind walk อะไอสัตว์โดนจู๊กอะเด อุ้ยเฮียไรไอสัตว์ สั่นหน้าให้มันตกใจเล่นเป็นไง <laughs> step สั่นหน้าให้ตกใจเล่นเป็นไงโอ้ร้องไอสัตว์เจอ step สั่นหน้า
Here's a Fazbear special.
คนเล่นเยอะเกินเซิร์ฟกระตุกไม่นะนี่เล่นที่เล่นมาเซิร์ฟก็ดูปกตินะ ไม่มันจะเป็นเฉพาะเกมตึงๆเว้ยไอเวลาโดนคือเคยเป็นหลายรอบแล้ว ตอนล่าสุดที่เป็นน่าจะตัว Legion อะเกมตึงๆด่านฟาร์มอะไม่รู้มีใครได้ดูเปล่าถ้าเกิดดูมาโดยตลอดจะน่าจะได้ดูนะ กูเล่น Legion ด่านฟาร์มเกมตึงยิบหายเลยตึงกว่าเกมเทรดเฟดอีกตึงมากตึงแบบโหเชี่ยแม่งเหลือเครื่องนึงอะแล้วกูเล่น Legion อะมันเหลือ3คนมั้งโอ้โหตึงยิบเป่งเลยตอนนั้นอะไม่รู้มีคนดูอยู่ป่ะนะเกมตึงมากตึงแบบตึงชิบหายอ่ะโคตรตึงเลยแบบว่าเกมเล่นนานมากเกมมึงเล่น15นาทีบวกๆอ่ะตอนนั้นกูเล่น Legion แล้วเกมแม่งตึงมากกูเจอตี้คนจีนนี่แหละ แล้วพอสุดท้ายกูกลับมาฆ่า4อ่ะมันปั่นครบเลยนะสุดท้ายกูกลับมาฆ่า4ได้ปุ๊บกูกดอุ้มปุ๊บหลุดเลย เป็นตลอด